ขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่1 เมษาต้องบอกเลยว่าอะไรที่ขอไว้อะไรที่อธิษฐานจิตไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนา มีโอกาสว่าสิ่งที่คุณขอพร1 เมษาเป็นต้นไปจะสำริดนะสำแดงผลแล้วขอพรสิ่งใดไว้1 เมษาเตรียมอ้าแขนรับไว้เลยมีโอกาสจะสมหวังดังใจปรารถนา มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังฟ้าเปิดดวงเปิดดวงชะตาของคุณถึงที่ของคุณแล้วถึงจังหวะชีวิตของคุณแล้วที่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา จะได้รับในสิ่งที่คุณขอพรมาต้องบอกเลยว่าพรที่ขอไว้ถึงคิวคุณแล้วค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้การงานจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสประสบความสำเร็จธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะมีลูกค้าลูกหาเข้ามาโดยสม่ำเสมอนะดวงเปิดฟ้าเปิดชะตาเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูทำให้การงานเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองนะธุรกิจรุ่งโรจน์ส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยงานดีขนาดนี้เงินก็หลั่งไหลไหลมาเทมานะสิเนาะส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยขอพรสิ่งใดไว้ได้สมดังใจปรารถนามีโอกาสได้เจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีคู่บุญคู่บารมีคู่ที่จะทำให้ชีวิตของคุณในภพชาตินี้สุขสบาย ได้เจอแน่นอนตั้งแต่1 เมษายนเป็นต้นไปความรักจะดีความรักจะสดใสความรักจะงดงาม ใครรักคุณนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ